หนีบแล้วใช้กระตาโลด ป้า เป็นโลบ่ได้พี่น้องอันนี้ เดี๋ยวค่อยสิไหวใส่มันจังสิบ่ตก ค้างไว้ก่อนแป๊บนึง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนคือเก่า วันนี้คอยพามาหาผลไม้ป่าเด้อพี่น้อง อันนี้คือหมากไข่เขาหมากไข่เขามันสิสุกหอมหวานกินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอันนี้สิเป็นหมากดิบมันหมากดิบมัน ใช่ละหมากสุกมันอยู่ข้างเทิงขึ้นมากบักสูงๆเลยพี่น้องอันนี้คือสิเป็นอัน เป็นเครือเด้อพี่น้องมันขึ้นมาตามต้นไม้ มันบ่แม่นแบบแบบมันเป็นต้นเด้อพี่น้อง เด้ๆๆๆอยู่ไสแล้ว ว้าวปุ่นๆๆๆอยู่เทิงแต่ว่าข่อยสิขึ้นไปบ่ได้ดอกบ่ได้หาไม้มาก่อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ย้านตกเพราะข่อยเด้นี่ โอ้เบิ่งข่อยสิดึงมามาเบิ่งใกล้ๆก่อน มาเบิ่งใกล้ๆกันเด้อพี่น้อง เด้ โอ้ย อันนี้สิเป็นหมากไข่เขาเด้อพี่น้องเป็นหมากไข่เขาอันนี้หมากดิบมัน หมากดิบมันเฮาก็บ่เผาเอาเฮาสิเอาหมากสุกนี่ก่อน โอ้ยเนาะข่อยก็ย้านตกข่อยก็อยู่เทิง เอาหมากสุกนี่ก่อนพี่น้อง โอ้ยกระตาข่อยก็ปาอยู่ล่างบัดนี้ ข่อยสิใส่ซ้ายพี่น้องใส่ใส่อันนี้ ปิดก่อนนะปิดก่อน มันหอมหวานเด้อพี่น้องหมากไข่เขา ขายก็ได้เงินเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เป็นผลไม้ป่า ที่ว่าสวยงามพี่น้องกินแล้วก็แซ่บแซ่บ กินแซ่บ น้องข่อยจะเอา เอาหมากนี้ก่อน เครือมันสิพลอยๆเด้อพี่น้อง โอ้ยเช็ด โอ้ ใครได้ไปข้างนะก็บ่ข้างตกลงมุนเมิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข่อยสิเอาตัวเทิงก่อนหมากนี่ปาไว้ก่อนตัว มึงข่อยหาหม้องข้างไว้ก่อนโอ้ยเสียดายบ่ได้ถือกระตา ข้างไว้นี่ซะอย่าเผาตกเด้อ เดี๋ยวมันสิมุนเมิดพุ่นอยู่ทางพุ่นก็หลายๆแต่ว่ามันสูงเดี๋ยวข่อยสิพา พาไปเบิ่ง โอ้ย พี่น้องสิเอาข่อยสิบ่ตกกไม้บ่ มาเฮิมนี่ก็เอาเลยซ้ำนี่เอาเลยพุ่นหมากพุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว หวาดเสียวเหลือเกินเบิ่งข่อยวางกล้องก่อนเด้อพี่น้องมันหวาดเสียวอันนี้นี่ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยสูง เอายากจะเหลือเกิน มันสิเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำแนวนี้เด้อพี่น้อง กินแซ่บเด้ มากมา เดี๋ยวข่อยสิขึ้นไปเอาต้นนี้ เอาให้สูงพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นต่ำมันก็สิมีหลายอยู่ดอก เดี๋ยวข่อยพาไปเลาะเบิ่ง โอ้ย กล้องบ่เห็นมันมันบัง บังงาไม้ บังใบไม้นะ ไม่หลายเติบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเนี่ยเคยกินหมากอันนี้พี่น้อง กินแซ่บอยู่ได้หมากไข่ข้าว อันนี้หมากเหิมโอ้ย ค่อยเอามาไว้โพด ถ้ามันสุกจะมาเอาอีกบาทหนึ่ง ก็ยังสิไข่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปไปขึ้นไปเอาต้นนี้ก่อน อืม อยู่ใส่เงามันพูดพูด มันอยู่ในดงเลยพี่น้อง มันอยู่ในดงพี่น้องป้าอยู่เทิง เดี๋ยวเห็นอยู่แต่ว่ากล้องมันบ่ค่อยเห็นเลยพี่น้องบ่เห็นเจาะทายขึ้นไปขึ้นมาสูงเติบแล้วเด้อพี่น้องอันนี้ พูดนะ ประมาณประมาณ สามเมตร ขึ้นมาต้นมาไข่เขา อยู่นี่สิมีสองพวกแล้วค่อยซอยลงละสองพวกก็บ่ได้ถ่ายเมื่อกี้นี่ พูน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  พูนพี่น้องพูนเอา บ่เห็นแต่มันอยู่ไกลโอ้ย พูนเด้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  บ่มีอันมือซูมกล้องพี่น้องเอ้ยจับมือเดียว เดี๋ยวค่อยสิขึ้นไปเอา เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน สิเอาได้บ่บาทนี่พี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้ถือกระตามา บ่ได้ถือกระตาขึ้นมา อืม มันฉุกอ่ะเละแล้วมันก็หล่นนะ ช่วงนี้กำลังหลายเด้อพี่น้องช่วงนี้ เขาบ่ได้มาเอาบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องไปไปเอาทางเทิงไว้นี่ก่อนปาไว้นี่ก่อนอัน ขึ้นเทิงก่อนขึ้นน้ำเครือพี่น้องเอ้ย ขึ้นในเครือมันนี่แหละจ้องเครือมันขึ้น ปาดโต นะ เดี๋ยวมากดิบมันจะเป็นสีเขียว โอ้ยเยอะบ่อยากถึง อันนี้สิเป็นหมากสุก มันค่อยๆเด้อพี่น้องไอ้เครือ บ่ได้หยาเด้ เอากระตาขึ้นมาบ่ นี่ เด้ อยู่นี่ก็มี โอ้ยหล่นที่มันสุกหลายมันหล่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย เด้ หมากสุกหมากดิบมันปาไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาเอาใหม่ไปลงก่อนพี่น้องลงมาเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เด้ได้หลายเติบเด้เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งอันต้นใหม่ก่อนมันมีหลายต้นอยู่ได้ในนี่ แต่ว่ามันสิสุกหรือบ่ หมากเน่ามาอันนี้มันสุกก่อน สุกก่อนแล้วมันก็สิเน่ามันก็สิหล่น นวลมันสิเป็นอันนี้เด้อพี่น้องนวลมัน เป็นสีแบบนี้หอมเด้อพี่น้องหอม เวลากินนี่กินหมดทั้งนวลทั้งในมัน หอมมันกลัวแซ่บก่อนหมากอันนั้นเด้อพี่น้อง หมากพี่พวนนะ หมากพี่พวนมันบ่ได้แซ่บปานนี้เด้อพี่น้องเอ้ยหมากอันนี้มันสิเป็นรสชาติหอมถือกินหอมแล้วก็มันสิมีหวานหวานทั้งหมด ถ้าเป็นหมากพี่พวนนี่มันสิมีหมากส้มหมากหวานเนาะบางเครือมันก็สิส้ม บางเครือมันก็สิหวาน แต่ว่าอันนี้มันหวานนะพี่น้อง มันบ่ได้ส้ม มันหล่นลงมา มันสูงหลายมันนั่น ก็ตอยก็กอมันหล่นลงมาอยู่ใส่ในพี่ เดี๋ยวขึ้นมาเก็บเอาก่อน เริ่มอยากเน่า นี่เน่าแล้ว มันสุกโดนหลาย หมากมันก็สวยงามเด้พี่น้องไอ้หมากอันนี้ หอมหวาน กินแซ่บแซ่บ มันหากินยากเด้พี่น้องหมากอันนี้บ่ได้ค่อยได้มี บ่ค่อยมีได้ยามนี้ เออยามนี้นะมันมีถ้าบ่แม่นยามนี้มันก็บ่มีแล้วก็มันก็ บ่ค่อยมีทั่วไปเด้อพี่น้อง ไป ไปหาเบิ่งต้นใหม่ ต้นนี้สูงอีหลีพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ได้หมากมัน มีหลายอยู่แต่ว่ากล้องมันบ่เห็นมันบัง ไปขึ้นไปเอาพี่น้องไป ขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้องไอ้สูงสูงพุ่น หมากมันเป็นผัวเป็นผัวอยู่แล้วก็อยู่ทางนี้ เด้ ป๊าบผัวน่ะผัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง ข้างเทิง เดี๋ยวข้อยสิพาไปเอา เอาตัวนี้ก่อน เบิ่งก็สิเอาไม้เกาะเอาได้บาดนี้ อืม เอายากอันนี้พี่น้องเอ้ย ดีมากมัน <laughs> สิเอาก็อยู่บ่ได้บาดนี้ เปลี่ยนมือกล้องก่อน เด้ ใส่ตาก่อน สิเอาหมากพุ่นบาดนี้ เกาะถึงบ่พี่น้อง โอ้ยบ่ถึงตัวนี้ตัดไม้สั้นโพด นี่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  โอ้ยไม้จับกล้องข่อยหักจ่อยพี่น้อง ขึ้นมามาเกาะงามไม้ มันหักแล้วเอามือจับเอาบาดนี้ เอาไว้นี่ก่อน เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะป๊า หลายดิข่อยเอาในนี้ข่อยสิเมื่อเลย เดี๋ยวมื้อหน้าข่อยสิพามาหาใหม่ มันมันสูงอยู่แต่ว่ามันเอาง่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นเครือนะ ขึ้นมานำเครือมัน เออ หักเนี่ย เด้ ค้างไว้นี่ก่อนกระตาปลาไว้วางล่าง กระโตกเลยหมุนหมดได้นี่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยตัวน่ะเบิ่งข่อยสิจอกไม้ไก่ก่อน คือไก่เด้อพี่น้องไก่อีหลีเด้อนี่เอามาไว้ในตกตารางอีก หมุนไว้เลยตัวตกลง โอ้ยเสียดาย เสียดายเจาะๆ นี่ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน สิตกอีกบ่ ตัวชุกบ่ทันคักมันก็เป็นสีสีเหลืองๆเด้พี่น้อง ไว้นี่ก่อน พุ่นนี่หมากกุ้ย ยันตก ยันตกพี่น้องยันตกป้าตัวนี้ หัวใหญ่อีหลีตัวนี้ สวยงามอีหลีพี่น้องพวกนี้ โอ้ย ปกตินี่อันเอาแนวนี้มานี่เก็บ หนีบแล้วใช้กระตาโลด ป้า เป็นโลบ่ได้พี่น้องอันนี้ เดี๋ยวค่อยสิไหวใส่มันจังสิบ่ตก ค้างไว้ก่อนแป๊บนึง อุ้ยตกกะคัก นี่ เดี๋ยวสิเอาอัน เอาตัวนั้นแล้วก็สิยาแล้วบัดสิลง มันเอายากหลายพี่น้อง อันนี้หมากดิบมันอันนี้ อุ้ยหล่นมาแล้ว หล่นดิบมาแล้วพี่น้อง เด้เหลือซ้ำ ป๊าบมันคือหลายแต่บาดนี้อยู่ใส่กระตาข่อยกระตาข่อยหอยอยู่วางลุม เอากระตามาใส่ก่อนพี่น้อง พุ่นได้อยู่ต้นนะก็ยังมีได้พุ่น มันอยู่ไกลไปเอาบ่ได้พี่น้อง โอ้ตัวหมากนี่ อันนี้ใหญ่ก่อนหมู่เด้ออันนี้ อยู่ตารางก็ยังมีเด้พี่น้อง แต่ข่อยเอามาก่อนข่อยกับปลาไว้ตาราง ขึ้นมาบักสูงๆนึงพี่น้องโอ้ย มันถ่ายก็บ่ละเอียดไปได้เด้พี่น้องเพราะว่า มันย่านตกกกไม้ มันจับกล้องก็เป็นสั่นๆเส้นๆ ไปลงตารางก่อนพี่น้อง หาเก็บหมากมันหล่นก่อนพี่น้องนั่น มันตกลงมาเมื่อกี้นี่ หล่นสนั่นเลย เต็มตาข่อยเลย เดี๋ยวมื้อหน้าข่อยสิพามาเอาใหม่แต่ว่ามื้อนี้มันเต็มตาแล้วพี่น้อง มันกำลังหลายเด้ช่วงนี้ มันหล่นลงแทน พวกมันตกลงมานะพี่น้อง พุ่นนะ โอ้เดี๋ยวพวกบักใหญ่เลย ได้เต็มตาพี่น้องสิเมื่อก่อนได้บาทนี่มันเหลือตาข่อยแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าข่อยสิมาเอาใหม่ที่แรกข่อยคิดว่ามันสิบ่มีแล้วข่อยก็ถือตามาหน่วยเดียวพี่น้องบัดพอมาเบิ่งแล้วมันหลายหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันกำลังสุก กะหมากอันนี้กะสำหรับผู้ใดที่เคยกินกะจะฮู้รสชาติของมันเนาะพี่น้องมันกะสิหอมหวานแซ่บกว่าหมากพีพวนถ้าเป็นหมากพีพวนมันกะสิบ่แซ่บเท่าหมากอันนี้เนาะพี่น้องสำหรับหมากอันนี้กะสิมีชื่อมันว่าทางภาษาลาวกะเอิ้นว่าหมากคายข้าวเด้อพี่น้องหมากคายข้าวหากินยากยากหากินได้ปีละเทื่อเท่านั้นพี่น้องเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ